มาครับ เมื่อกี้เส้นเจ้าที่ไป 130 บาท ไม่ได้ กด อัดวิดีโอนะ มา นี่ลงมาถึงก็จัดเลย ไม่จัดนะใส่ โอเค อันนี้แนวสวยนะครับ รอโดจิเนี่ยครับ กระฐาน mother bar ล่างนี่ก็สวยเนาะ โอเค อันนี้แนวสวยนะครับ มีแท่งอ่อนแรง โอเคครับ เมื่อกี้แพ้ไปนะครับ แพ้ไปที่130 บาทนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 1,500 นะครับ ยังไง ต้องดูแท่งนี้เนาะ แท่งนี้เอานะ มี ดีเจ็คนะครับ ดูถ้าลงมาผมขอเลย เส้นมาหน่อยนะครับ เพราะผมมันกลัวจะเตะจบเต็มแท่งครับ เลยเส้นมาหน่อยนิดนึง เลยแนวมันนิดนึงก็ยังดีนะครับ <laughs> ไม่ลง ไม่ยอมลงมา จะให้เราไหม จะให้ดีๆไหม อ๋อ <laughs> จัดเลยนะครับ <laughs> ต้องขู่ <laughs> ลงมาอะไรขนาดนี้ได้กดซ้ำ ไม่เอานะ ไม่เอาไปทีละไม้ดีกว่า ถ้าแพ้ก็แพ้ทีละไม้นะครับ ชนะก็ชนะไปทีละไม้ดีกว่า อย่าไปซ้ำเขา นั่นแหละ สวย นั่นแหละสวย นั่นแหละสวย ไม่สวยแล้ว ดีขึ้นไปสิครับ ดีขึ้นไป โอ้ จริงๆก็ได้ อยากได้เส้นล่างเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้ก็ ชนะแล้วนะ เมื่อกี้แพ้นะครับ ออเดอร์แรก ออเดอร์นี้ชนะแล้วนะ มา ขออีกหนึ่งออเดอร์ ขออีกหนึ่งออเดอร์ จัดเลยไหม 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 ดูเขา ถ้าเขาจบเขียวแท่งนี้นะ ผมจัดเลยนะ เพราะ แต่นี้ยังไม่กล้านะครับ <laughs> แท่งนี้ถ้าจบเขียวเนาะ แท่งหน้าจัดเลย โอเค นี่กดขนาดกด 500 เหรียญ 500 บาทนี่สั่นนะ ไม่เหมือน <laughs> ตอนกดทำไมเรากด 30 เหรียญเราเฉยๆฮะ ได้เฉยเลยนะครับ นั่นไม้ละพันนะ เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นไม้ละพันนะ แต่นี่กด 500 โอ้โห ตื่นเต้นมากนะครับ ตื่นเต้นอีหลี มาถ้าจบเขียวนะ จัดเลยนะ จบไหม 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 ลงมา ขอให้เลยเส้นนะครับ ขอให้เลยเส้นมาหน่อย กลัวเขาจบเต็มแท่ง มาเลยมาอีกนิด รีบเด้งไปไหนล่ะครับ ลงมาหาเราหน่อย สนใจเราหน่อย โอ้โห เขาไม่สนใจเรา ก็ปล่อยเขาไป ใช่สิ เราไม่ดีนี่ ลงมา ขอเลยเส้นเลยนะครับ ขอเลยเส้น มาแค่นี้มาทำไม โอ้ย เนี่ยครับ ถ้ารอให้เขาจบ แพทเทิร์นเขียวมันจะชัวร์กว่านะครับ ให้เขาจบเขียวแล้วก็รอให้เขากลับลงมาตรงแนวนะครับ จะชัวร์กว่า แต่ <laughs> ก็กลับลงมายากอยู่นะ กว่าจะถึงแนวก็ยากอยู่ เพราะมันสัญญาณกลับตัวนะครับ โอเคครับ โดจิเขียวนะ ไปยาวๆเลยเห็นไหม โอเคครับ รอครับ รอตรงแนว รอตรงแนวนะครับ ปล่อยไป ปล่อยไป ขออีกหนึ่งออเดอร์นะ ออเดอร์แรกถือว่าวอร์มแล้วกัน แพ้ไปนะครับ อันนี้ผมก็เลยจัดไปที่ 500 บาทเลย 2 ออเดอร์ เอาเนียบๆเลยนะ เอาเนียบๆเลยนะ แล้วก็จบเลย นี่ โอเค รอจังหวะครับ มา ลงมาไหม ถ้าลงมาถึงเส้นจัดเลยนะ จะกล้าลงมา มันลงมายากนะ ถ้าลงมาก็ยาก เอ้ย ลงมายาก โอกาสลงมายาก แต่ลงมามันชัวร์เลยนะครับ ถ้าลงมาถึงแนวนะ เมื่อกี้ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะลงมานะครับ ยังไง จังไดล่ะครับ เอาลงมาเฉย เอาจัดสิ รออะไรล่ะ รออะไรล่ะ ลงมาทำไมล่ะครับ <laughs> จัดสิครับ โอ้ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปก่อน ขึ้นไป ลงมาทำไม ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน โอ้ ลงมาตรงแนวด้วย ขึ้นไป ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปอีก น่าจะจบ จบออเดอร์นี้ก็ลาเลยนะครับ <laughs> จบแค่นี้แล้วครับ ยังไงก็ลาไปก่อนเลยแล้วกัน คงไม่ทำร้ายเรา จบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ จบครับ จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ